Welcome to Line Developers Podcast.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LINE Developer Podcast นะครับ คุณอยู่กับแทนวลิตวันวิทู Developer Relation จากบริษัท LINE ประเทศไทยครับ
และตีจิรวัฒน์การันวิทยาการ Tech Evangelist จากบริษัท LINE ประเทศไทยครับ LINE API ที่นักพัฒนานิยมนำไปพัฒนาบริการของตัวเองมากที่สุดตัวหนึ่งก็คือ LIFF นั่นเองนะครับ ปัจจุบันเรามี
อืม
LIFF App เนี่ยที่ Active อยู่ในเมืองไทยเนี่ยมากกว่า 15,000 LIFF App แล้วนะครับแทน
โอ้ย สุดยอดเลยพี่
ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นคือใช้งานเยอะเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับตอนนี้
จริง
และวันนี้เองครับเรามีเรื่องมาอัปเดตแบบใหม่ล่าสุดจริงๆนะฮะ
เฮ้ย
ที่เรียกได้ว่าเป็นร่างสองของ LIFF เลยนะฮะ
โอ
ไม่ใช่ร่างทร้งนะฮะร่างสอง
<laughs>
<laughs> นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า LINE MINI APP นะครับ
อืม มาแล้ว
เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ LINE MINI APP นะฮะ
ครับผม
รีแคปกันอีกสักนิดนึงแล้วกันครับแทนว่าสำหรับใครที่เพิ่งได้ฟังเราพูดคำว่า LINE MINI APP นะฮะว่ามันคืออะไรเอ๊ะงงนะฮะ
อืม
อยากให้แทนละกันนะฮะช่วยเล่าความเป็นมาสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะว่า LINE MINI APP มันคืออะไร
ได้เลยครับพี่โอเคนะครับ LINE MINI APP หรือว่าอาจจะเรียกสั้นๆว่า MINI App ก็ได้นะครับ เป็นแพลตฟอร์มเนาะที่สามารถสร้างแอปพลิเคชันเนี่ยของตัวเองอยู่ในแอปของ LINE ได้นั่นเองเรียกได้ว่าเป็นแอป in app ก็คือผู้ใช้เนี่ยคือไม่ต้องดาวน์โหลดแอปเพิ่มนะครับเขาสามารถที่จะใช้งานแอปพลิเคชันของเราเนี่ยที่เราสร้างผ่าน MINI App เนี่ยผ่าน LINE ได้เลย นะครับโดย Technology ที่อยู่เบื้องหลัง MINI App เนี่ยก็คือ LIFF นั่นเองนะครับซึ่งก็เป็น framework ที่จะทำให้เว็บแอปของคุณเนี่ยกลายร่างมาเป็นแอปใน LINE ได้นั่นเองนะครับผม จริงๆพี่ติคำว่า MINI App นี่เราในไทยเราได้ยินมาสักพักเลยเนาะ
ครับ
สักพักเลยนะครับก็คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดย้อนไปตอนปลายปี 2019 นะครับเขาเปิดตัวนะครับผมตอนปลายปี 2019 แล้วก็ในไทยเราตอนนั้นก็ ต้นปีเราก็ 2020 เนี่ยเราก็ได้ทำ Pilot Project นะครับกับสตาร์ทอัพเจ้าดัง 2 เจ้านะครับก็คือ Phenomena กับ Sixter นะครับผม
ครับ
แต่ก็ยังเป็นลักษณะเป็น close ค่อนข้าง close อยู่เนาะนะครับเราก็ได้รับ feedback ได้รับ คำถามว่าเอ้ยอยากจะใช้งานจังเลยอะไรเงี้ยอยากจะใช้อะไรเงี้ยก็ ยังไม่ได้นะครับผมจนกระทั่งจนเดือนตุลาคมเนี่ยปีนี้นะครับในงาน LINE Developer Conference เนี่ยเราก็ผลักดันเนี่ยมาจนถึงเมืองไทยได้สำเร็จสักทีพี่เต๋ นะครับ
เยี่ยมเลย
วันนี้นะครับนักพัฒนานะครับอยากจะพัฒนา MINI APP เนี่ยของตัวเองก็สามารถทำได้แล้วนะครับผมโดย
เย่
ในงานเดียวกันเนี้ยนะครับ LINE Dev Conference เนี่ยเราก็เปิดตัว MINI APP เพิ่มเติมอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือ Medcare นั่นเองจากบริษัท Arin Care ประมาณนี้ครับพี่ ถัดไปนะครับอยากให้พี่ตีพูดถึงความแตกต่างนิดนึงระหว่าง LIFF กับ MINI APP เนี่ยว่ามันแตกต่างกันยังไงครับพี่
ได้ครับแทนขอบคุณที่ชงมาให้นะครับ
ครับผม
ความแตกต่างของสองอันนี้มีแน่นอน ซึ่งเป็นคำถามที่หลายคนน่าจะสงสัยเนาะแทนเนาะ
อืมจริง
นะฮะ อย่างที่แทนบอกนะฮะว่า LINE MINI App เนี่ยเบื้องหลังจริงๆก็คือ LIFF App นั่นเอง LIFF การพัฒนา LIFF นั่นเองนะครับซึ่งเรียกได้ว่าฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะ
ครับ
reuse code มาใช้กับ MINI App ได้ด้วยนะสำหรับคนที่พัฒนา LIFF นะครับ
อืม
แต่ขั้นกว่าด้วยความที่เป็นขั้นกว่าเนี่ยมันก็ต้องมีฟีเจอร์อะไรที่เพิ่มเติมมากกว่าตัว LIFF ปกตินะครับสำหรับ MINI App นะฮะ
อ่า ครับ
เช่นผู้ใช้นะฮะสามารถที่จะเข้าถึงได้ง่ายขึ้นหน้าตา look and feel อาจจะเป็น native มากขึ้น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือพูดง่ายๆว่า MINI App เนี่ยมันเป็นร่าง2คือเป็นเวอร์ชันอัปเกรดของ LIFF ที่เก่งกว่าเดิมนะฮะลูกเล่นเยอะกว่าเดิมแน่นอนนะครับ
ครับ อ่า
เรามาดูฟีเจอร์ที่สำคัญสำคัญกันดีกว่าว่าความแตกต่าง MINI App ที่มีมากกว่า LIFF เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะฮะ
ครับ
เริ่มที่ตัวแรกเลยนะฮะกับ Pin to Home Tab
อืม
ชื่อว่า Pin to Home Tab นะฮะ ตรงนี้เองนะครับคนที่ใช้ MINI App เปิด MINI App ขึ้นมาเนี่ยเราสามารถที่จะ pin นะครับตัวไอคอนเนี่ยหรือ shortcut ที่เปิด MINI App เนี่ยไว้ที่หน้า Home นะฮะของแอป Line ได้ด้วยนะแทน
อ๋อเยี่ยมเลยอืม
โดยเมื่อเรากด pin ไปเนี่ยนะฮะมันจะไปอยู่ที่แท็บที่ชื่อว่า Service ในหน้า Home ซึ่งแน่นอนว่าถ้าไอคอนของคุณนะฮะ
ครับ
User ได้ pin ตรงนั้นไปแล้วเนี่ย
อืม
เขาจะเข้าถึงได้ง่ายเพราะหน้า Home เนี่ยใครๆก็เข้ากันแทบทุกวันนะฮะ
จริงจริงเห็นทุกวันอืม
อันนี้เป็นข้อดีข้อแรกเลยฮะฟีเจอร์แรกฟีเจอร์ถัดไปครับ
ครับ
ก็คือ global search นะฮะ
อืม
ใครที่ไปหน้าแรกแล้วก็ไปกดไอ้กล่อง search ด้านบนสุดนะฮะจะสังเกตว่าทุกวันนี้เราสามารถที่จะ search พวก เพื่อน
อืม
OA account นะฮะ
อ่า
ข่าวเคิร์อะไรก็ search เจอนะ
ครับพี่
search เจอด้วยตรงนั้นเลยนะฮะคือเป็น global search คราวนี้ถ้าคุณเปลี่ยน
อืม
LIFF ของคุณเป็น MINI App เนี่ยชื่อ MINI App ชื่อ LIFF ของคุณเนี่ยจะสามารถ
อืม
search เจอตรงนั้นได้ด้วย
โอ้ยลำเลยอย่างเงี้ยเออ
อุ้ย อันนี้ก็จะดีมากคือพูดได้ว่าแบบการเข้าถึงเนี่ยก็จะมีโอกาสที่เพิ่มมากขึ้นเยอะมากๆนะฮะถูกไหมฮะ
จริงครับพี่อืม
ใครที่พัฒนา LIFF ก่อนหน้านี้แล้วมีชื่อ LIFF อยู่แล้วไป search เนี่ยวันนี้ยังไม่เจอนะเป็น MINI App เมื่อไหร่เจอเลย
อืมอืม โอ้ย
นะฮะ ถัดไปเลยครับแทนยังไม่จบนะฮะ
ครับ
ฟีเจอร์ใหม่นะฮะที่ชื่อว่า Service Messages โอ้อันนี้เป็น
อ่า
Official Account พิเศษนะฮะที่
ครับ
สร้างมา support ตัว MINI App โดยเฉพาะนะฮะ
อืม
โดยเราเนี่ยสามารถที่จะส่งข้อความจาก MINI App เนี่ยไปหา Official Account ที่ชื่อว่า Service Messages ให้กับลูกค้าเนี่ยได้แบบฟรีๆเลยนะฮะฟรีๆเลย
เฮ้ยเยี่ยมเลยเออ
ยอดเยี่ยมเลยนะอันนี้นะ
ครับ
เช่นแบบพวกเราทำงานใน MINI App เช่นมี transaction section จบเนี่ยนะฮะอยากจะส่ง
อืม
message ไป confirm ส่ง message ไปใบเสร็จไปหาลูกค้าอย่างเงี้ย
ครับ
ส่งผ่านตัว Service Messages ได้เลย
ได้เลยเหรอพี่โอ้โหเยี่ยมเลยอืม
นะฮะ ใช่ ย้ำอีกทีว่ามันฟรี
<laughs>
นะฮะย้ำอีกทีหนึ่ง
ครับ
และยังมีอีกนะฮะ
ครับ
ฟีเจอร์ถัดไปชื่อ landing page ครับแทน
อืม
นะฮะ คนที่พัฒนา LIFF App นะฮะก็คงจะแอบมีความกังวลว่าเอ๊ะถ้า URL เราไปเปิดที่อื่นเนี่ยมันจะเปิดกลับมาแอป LINE ได้ไหม MINI App นะฮะบอกไว้ก่อนเลยว่าการทำงาน
ครับ
MINI App จะต้องทำงานอยู่บนแอป LINE บนสมาร์ทโฟนนะฮะย้ำอีกทีนะฮะ
อืมอืม
อันนี้คือย้ำเลยนะฮะไม่ได้แบบว่าไปเปิดที่ใดๆได้ก็ทำงานกับแอป LINE บนสมาร์ทโฟนนี่แหละนะฮะ
ครับ
แต่ไม่ต้องกังวลไปด้วยฟีเจอร์ที่ชื่อ landing page เนี่ย URL ตัว mini app เนี่ยไม่ว่าจะไปกดจากที่ไหนก็ตาม
อืม
มันจะพาคุณกลับพา user ของคุณเนี่ยกลับมาเปิดที่ Line ได้ทันที Line App ได้ทันทีเลยไม่ต้องกลัวอันนี้
อ๋อ
handle ให้แล้วคิดเผื่อไว้แล้วนะฮะ
สุดยอด
ถัดไปผมว่าเรามาดู
ครับ
บริการหรือว่า use case ต่างๆที่แทนแนะนำไปตอนนี้ว่าที่ไทยเนี่ยมันมีเพิ่มขึ้นมาแล้วนะฮะว่าในไทยตอนนี้นะฮะ
อืม อืม
มีเจ้าไหนทำอะไรกันบ้างดีไหมแทนเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับพี่ ปัจจุบันนะครับ LINE MINI App ในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ 4 ตัวด้วยกันครับพี่ตี เริ่มต้นที่ตัวแรกเลยละกันนะครับ
ครับ
ชื่อว่า COVID-19 Info Hub นะครับ ตัวแรกเป็นจากบริษัท LINE ประเทศไทยเองนะครับของ LINE ประเทศไทยเองก็เป็น MINI App ที่แจ้งข้อมูลตัวเลขเนาะเกี่ยวกับสถิติการระบาดของโควิด -19 นะครับแล้วก็แนวโน้มการระบาด หรือว่าพวกราคาที่จะตรวจเช็ครักษาอะไรเงี้ยของโรงพยาบาลต่างๆนะครับก็คือมีละเอียดเลยนะครับจากสำนักข่าว Workpoint ด้วยข้อมูลนะครับผมซึ่งตัวเนี้ยตอนเปิดตัวเขาเปิดตัวต้นปี
อืม
2020 นะพี่แล้วก็แบบ
ครับ
ช่วงนั้นก็คือแบบโอ้โหเพิ่งมาแบบกันแล้วกำลังแบบเขาเรียกว่าอะไรกำลังแบบคนไทยกำลังตื่นตัวเรื่องนี้พอดีนะครับก็โอ้โหผมรู้สึกว่าตอนนั้นผมก็ใช้เยอะมากนะครับ mini app ตัวนี้ก็เปิดทุกวันเลย ดูว่าเทรนด์ว่ามันเป็นยังไงยังไงนะครับผมก็หวังว่าไอ อะไรนะโอไมครอนนะครับมันจะไม่ต้องทำให้เราต้องคอยมาระวังอะไรขนาดนั้นอีกรอบหนึ่งนะครับผม ถัดไปนะครับผมตัวที่2นะครับ Sixter นะครับ Sixter ก็หลายท่านน่าจะรู้จักแล้วนะครับเป็นสตาร์ทอัพสำหรับบริการเรียกแม่บ้านเนาะช่างแอร์ช่างประปานะครับรวมถึงตอนนี้เขามีทีมตรวจโควิดด้วยนะพี่ สามารถเรียกมาตรวจที่บ้านได้อะไรเงี้ยก็
อืม
สามารถใช้ mini app ตัวนี้นะครับเรียกใช้แม่บ้านเรียกใช้ช่างแอร์อะไรพวกนี้ได้เลยนะครับ ตัวที่3ครับของ Phenomena นะครับก็เป็นสตาร์ทอัพที่ให้ความรู้เนาะด้านการเงินแล้วก็สามารถซื้อขายกองทุนได้นะครับก็ระบบเขาเน้น เด่นเรื่องการใช้งานง่ายนะครับแบบ UX UI สวยงามแล้วก็แบบใช้งานง่ายนะครับ แล้วที่สำคัญคือเขาเน้น tech ด้วยพี่ติก็คือแบบมีทีม tech ที่แข็งแกร่งแล้วก็ สามารถที่แบบเอามาช่วยเอา tech มาช่วยต่อยอดด้านการเงินอะไรเงี้ย นะครับ
เยี่ยมมากครับ
แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับตัวที่ 4 ตัวล่าสุดเลยนะครับ Medcare ตัวนี้พัฒนาโดยสตาร์ทอัพชื่อดังนะครับ ชื่อว่า Irene Care นั่นเองก็คือเป็น mini app ที่ให้บริการเรื่องของ telemedicine นะครับแบบว่าปรึกษากับเภสัชได้พี่ติก็แชทไปถามเขาได้วันนี้แบบเอ้ยท้องเสียมา2วันแล้วอะไรเงี้ยทำยังไงอะไรเงี้ยเภสัชก็จะแนะนำยาอะไรเงี้ยแล้วก็ สมมุติว่าจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็เรียกว่ารอรับยาที่บ้านเลยเภสัชก็จะส่งยามาให้ที่บ้านนะครับก็เหมาะดีตัวนี้นะครับกับยุคนี้เนาะ
โอ้โห สะดวกมากในยุค New Normal เลยนะแทน
จริงจริงพี่บางทีเราไม่ได้อยากไปโรงพยาบาลไงอยากได้แค่ยาอะไรเงี้ยก็รอรับยาได้เลย
สะดวกมากๆครับ จริง
นะครับ
ครับทั้ง 4 use case ที่เกิดในประเทศไทยเนี่ยเรียกได้ว่าน่าสนใจทุก use case เลยนะฮะที่เขาใช้ MINI App ตัวนี้ในการให้บริการลูกค้าและลูกค้าเขาเยอะด้วยนะ
อืม จริงจริง
ฮะ คราวนี้ด้วยความที่แทนเนี่ยมีความคุ้นเคยกับชาวญี่ปุ่น
ครับ
เป็นอย่างดีนะฮะ
ครับผม
ไม่แน่ใจว่าแทนพอจะมี use case จากประเทศญี่ปุ่นนะฮะหรือต่างประเทศเนี่ยมาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ฟังเกี่ยวกับ
ครับ
MINI App อีกไหมฮะ
ได้พี่มีครับพี่ ที่ผมเจออันนึงแล้วน่าสนใจชอบมากอยากจะเล่าให้พี่ตีกับผู้ฟังเราฟังก็คือของ MINI App ของประเทศญี่ปุ่นครับพี่ตี
อืม
มันจะมีตัวหนึ่งที่ชื่อว่า PAL Closet PAL นะครับ Closet นะครับ ก็เขาเป็นบริษัทเป็นเครือแล้วกันเป็นเครือขายเสื้อผ้าเนาะมันจะมีหลายแบรนด์ข้างในในเครือนี้นะครับแล้วก็นอกจากขายเสื้อผ้าแล้วเขามีพวกของใช้ด้วยพี่ติของใช้ไม่ได้บะของใช้ภายในบ้านอ่ะอย่างแบบ
อืม
ให้นึกถึงอารมณ์ร้านไดโซะประมาณนั้นนะครับ
อ๋อ
แต่ของเขาจะเป็นชื่อร้านว่า Tree Coin ก็คือพี่ตีใช้เหรียญ100 เยนเนี่ย3เหรียญก็คือซื้อของได้ก็อารมณ์ประมาณ90 บาทเลยก็คือซื้อได้ทุกอันเลยเนาะก็เหมือนแบบของใช้ในบ้านซื้อได้อารมณ์คล้ายๆไดโซแหละ นะครับแล้วก็รวมๆเครือเนี้ยเขามีสาขาเนี่ยมากกว่า1,000สาขาพี่คือใหญ่นะสาขาค่อนข้างใหญ่สิ่งที่เขาอยากจะทำก็คือเขาจะทำระบบ Member Card Membership ขึ้นมาเขาอยากจะทำนะครับก็ ด้วยสไตล์ปกติเนาะ traditional เราก็จะนึกถึงแบบเฮ้ยไปทำ native app ก่อนก็ไปสร้างแอปใน iOS Android นะครับผมแต่ปัญหาที่เขาเจอเนี่ยคือพอสร้างแอปขึ้นมาแล้วก็ลูกค้าไม่โหลดพี่ติ
อ๋อ
ลูกค้าก็ไม่โหลดแอปเขาแล้วก็ จะพยายามทำให้โหลดก็ยากคือพี่ตินึกออกไหมเราไปที่สาขาพนักงานก็ต้องคอยแบบโหลดแอปไหมคะนู่นนี่อะไรเงี้ยมันก็แบบเราก็ขี้เกียจอะตอนนั้นจะจ่ายตังค์แล้วจะกลับบ้านแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่โหลดอะไม่โหลด
อ่า ต้องใช้เวลา ครับ
นะครับผมซึ่งมันก็ทำให้ระบบ Membership เขาไม่เกิดเกิดยากนะครับผม พอ ต้นปี 2020 เนี่ยพอเขามาเจอ MINI App นะครับแล้วเขาก็เฮ้ยคิดว่าน่าสนใจเขาก็เลยลองทำระบบ Member Card เนี่ยผ่าน MINI App นั่นเองนะครับผมลูกค้าเนี่ย
อ่า
แค่สแกน QR code ก็จะเปิด MINI App ขึ้นมาพร้อมมี bar code เป็นของใครของมันเนาะก็คือเป็นระบบMember Card เป็น
อืม
bar code เนี่ยขึ้นมาเลยนะครับผมเวลาที่ไปซื้อของก็แค่สแกน QR code แล้วก็เก็บแต้มได้เลยสะสมแต้มได้เลยนะครับผมแล้วก็เขาฉลาดก็คือเขาเอา
ครับ
MINI App เนี่ยไปเชื่อมกับ OA ด้วย ก็คือแบบว่า
โอ้
เวลาสมมุติว่าพี่ติซื้อของเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะได้รับใบเสร็จเนี่ยผ่าน Line OA ด้วยนั่นเองนะครับเหมือนทำคล้ายๆ synergy กันนะครับผมระหว่าง
ครับ
MINI App กับ
อืม
Line OA แล้วเขาเคลมว่า flow ของการเปิด Member ของเขาเนี่ยแค่สแกน QR code ใช่ไหมก็คือมันจบที่ 5 วินาทีพี่ติ
คุณพระยังไว
อย่างไวอย่างไวนะครับผมก็คือการเปิด member เขาเนี่ยสแกน QR code ผ่านสแกน QR code เนี่ยผ่าน MINI App 5 วิจบเลยนะครับลูกค้าสามารถใช้งานได้เทียบกับพี่ตีต้องให้พนักงานมาแนะนำหรือว่าคอยโหลดแอปเนี่ยมันต้องแบบมี 4-5 นาทีนึกออกไหม
ครับ
5 วินาทีกับ
จริง
5 นาทีโอ้โหต่างกันเยอะมากนะครับผม
จริง
แล้ว staff ก็ทำงานง่ายเนาะแบบหน้าร้านก็คือแค่บอกว่า すみませんแบบแค่สแกน QR code くださいแบบplease scan QR code อะไรอย่างเงี้ยก็แบบได้ member เลยอะไรเงี้ยแทนที่ว่าจะต้องแบบเอ้ยมาดาวน์โหลดคุณใช้
ครับ
iOS Android ดาวน์โหลดนู่นนี่อะไรเงี้ยโอ้มันแบบต่างกันเยอะนะครับผม แล้วด้วยทั้งหมดทั้งมวลนะครับด้วย flow ที่ง่ายของมินิเนี่ยทำให้กว่า 80% ของ member ใหม่เนี่ยมาจากช่องทาง MINI App พี่ตี
โอ้โห
แล้วก็ทำให้ดันยอด follower ของ OA เนี่ยโตขึ้น 3 เท่าด้วยจากก่อนที่จะใช้งานนะครับผมแล้วก็ยอด
ยา
block rate ลดลง เพราะว่าแบบคนใช้จริงๆไงเขาก็แบบมี member card นี่เขาก็ไม่บล็อกอ่ะ นะครับและที่สำคัญคือธุรกิจเขาเนี่ยยอดขายโตขึ้น 5 เท่าเทียบกับก่อนใช้ MINI App เนี่ยโอ้โห เรียกได้ว่าแบบมาปลดล็อกเลยนะครับผมเคสนี้เรียกได้ว่า success มากๆนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นครับพี่ตี
สุดยอดจริงๆเลยครับ คือฟังแทนเล่าเนี่ย
อืม
ไม่ใช้ไม่มาเป็น MINI App เนี่ยไม่รู้ว่าไงแล้วนะคนที่มี LIFF อยู่นะผมว่าไม่มาเป็น
<laughs> ครับ
MINI App นี่ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะฮะ
จริงจริง
แต่ว่าพี่ตีจับได้3เรื่องหลักๆที่น่าสนใจที่จากเรื่องที่แทนเล่านะครับเรื่องแรกก็คือ
อืม
MINI APP เนี่ยแทนบอกว่าเปิดตัวช่วงปลายปี 2019 เนาะ
ครับ
จะเห็นว่าแค่ต้นปี 2020 เนี่ย
อืม
ตัวทีมที่เป็น Power Closet เนี่ยเขาสามารถที่จะ
อืม
launch product ตัวนี้ออกมาได้
เออเออ
นะครับ ก็ทำให้พี่ตีเห็นว่า
เหมือนมันแป๊บเดียวนะ
คือระยะเวลา
อืม
หรือว่า learning curve ในการที่จะพัฒนามันไม่ได้ยากนะครับ
อ่า
ก็คือเบื้องหลังเป็น LIFF ใช่ไหมก็คือเป็นเว็บเนาะหลายๆคนก็มีเขาเรียกว่าประสบการณ์การพัฒนาเว็บกันมาอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานมันสามารถที่จะ
อืมอืม ครับอืม
ship ออกมาสู่ตลาดได้เร็วมากนะครับอันนี้ข้อดีข้อที่1เลย
เออจริงจริง จริง
อีกอันหนึ่งก็คือ ด้วยความที่คนไม่ค่อยโหลดแอปใหม่เนาะเขาสามารถที่จะใช้แอป LINE ใครก็มีแอป LINE ญี่ปุ่นเนี่ยคล้ายเราคือ
อืม
user ทุก เรียกว่าประชากรเขาอะ
อืมอืม
แทบจะแบบว่าทั้งหมดเนี่ยก็คือถือ LINE อยู่แล้ว
จริงจริง
นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเอาแอปมาอยู่ใน LINE นะครับแล้วก็ยิ่งเป็นการสแกน
อืม
QR code อีกเรื่องที่เขาคุ้นเคยอยู่แล้วอะ
เออจริงนะ
มันทำให้เป็น journey ที่ง่ายมากๆที่จะเข้าถึงผู้ใช้หรือสร้างระบบ member ขึ้นมาเนาะ
จริงจริงเลย
โอ้โห เด็ดขาดมากครับแทนจุดนี้
สะดวกมาก ครับผมว่าอันเนี้ย use case นี้
เด็ดขาดมากจริง
ผมว่าหลายธุรกิจบ้านเราลองมา adapt ได้นะถ้าเกิดว่าเนี่ย MINI App เนี่ยตอนนี้เราเปิดแล้วด้วยนะครับผมลองหา use case แล้วก็ลองเข้ามาคุยกันนะครับน่าสนใจอืม
อืม ครับ โอเค สรุปสักนิดนึงแล้วกันนะครับ เรื่องของ MINI App ร่าง
ครับ
2 ที่ไม่ใช่ร่างทรงของ LIFF นะฮะ
<laughs>
คือมีฟีเจอร์เพิ่มเติมเยอะมากนะฮะน่าสนใจมากๆนะครับ
ครับ
ผมว่าเอาเป็นว่าใครที่มี LIFF App เนี่ยให้มองถึงอนาคตของการกลายร่างตัวเองให้มันแบบว่าอัปเกรดไปอีกระดับหนึ่งได้เลย ให้กลายมาเป็น MINI App นะฮะต่อยอดของมันนะครับเพื่อการเข้าถึง
อืม อืม
user ที่มัน mass มากยิ่งขึ้นไปอีก
อ่า
นะฮะ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ
ครับ
แต่แน่นอนนะครับว่าพลังที่ยิ่งใหญ่ของ MINI App เนี่ยมันก็จะมากับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง
อ๋อซูเปอร์แมนเรื่องนี้ซูเปอร์แมน
นะฮะโอ้โห เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้มันต้องอะไรนะฮะสไปเดอร์แมนใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อโอเคโอเค
ต้องสไปเดอร์แมน
<laughs> สไปเดอร์แมนครับพี่ถูกต้อง
อ่ะสิ่งที่ต่างไปจาก LIFF อีกเรื่องคือ ถ้าใครที่กำลังจะสนใจจะกระโดดมาเล่น MINI App นะฮะ
ครับ
คุณสามารถที่จะ request มาได้ คุณจำเป็นต้องผ่านการรีวิว
อืม
จากทาง LINE ก่อน
อ่า
นะฮะ มันจะมีprocess เพิ่มเติมนิดหน่อยที่ทาง LINE เนี่ยจะช่วยตรวจสอบช่วยรีวิว และช่วยประสานงานให้
ครับ
MINI App ของคุณเนี่ยขึ้นมาอยู่บนแอป LINE ได้
อืม
นะครับ คล้ายๆกับ Certified Provider คือคนที่สนใจนะครับ สามารถที่จะส่งมาได้โดยเราจะบอก trick นะครับใน Podcast EP นี้ว่า
อ่า
trick ที่จะส่งข้อมูลไป Request ขอ MINI App เนี่ยมันควรมีอะไรบ้างจะได้ง่ายและเร็วขึ้นนะฮะ
ครับผม
ข้อที่หนึ่งนะฮะก็คือคนที่จะพัฒนานะครับจะต้องมาในนามของบริษัทหรือองค์กรที่จดทะเบียนอย่างถูกต้องครับแทน
อ่าโอเคครับ
นะฮะ เพราะว่าทาง LINE เนี่ยจะมีการขอเอกสารนั้นเนี่ยหลังจากที่เรา request มาเพื่อยืนยันตัวตนนะครับว่าเป็นบริษัทหรือองค์กรที่ถูกต้องไหมนะครับ
อืมอืม ครับ
เรื่องที่2ครับ ให้เตรียม proposal มาให้เรียบร้อยเลยว่านะครับบริการที่เราจะทำกับ mini app เนี่ยมันมีเรื่องราว detail ยังไงนะครับ
อืม
ให้ดีต้องมีแบบ Market Size ด้วยว่ามองไว้ Market เป็นยังไงนะครับมี Tech Stack หรือ
ครับ
Architecture ด้านหลังเนี่ยออกแบบมาเป็นยังไงคร่าวๆก็พอไม่ต้องมาแน่นมากนะฮะ
อืม
เอาให้เราดูแล้วรู้เรื่องก็ใช้ได้แล้วนะฮะ
อืม
เอาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่งมาที่อีเมล dl_api_th/ ไม่ใช่ slash
อืม
@linecorp.com นะฮะย้ำอีกที
อ่า
dl_api_th@linecorp corp นะฮะ .com ส่งมาที่นี่ได้เลยนะฮะ
อืม
โดยถ้าเกิดว่าคุณได้ส่งข้อมูลมาตามที่เราบอกไว้เบื้องต้นเนี่ยครับรับรองว่าคุณจะได้รับการพิจารณาที่รวดเร็วนะฮะ
อืม
รวดเร็วแน่นอน จะได้หรือไม่ได้นี่อีกเรื่องหนึ่งแต่รวดเร็วแน่นอน เพราะว่าเหมือนเราไม่ต้องส่งเมลชิ่งไปชิ่งมานึกออกไหมฮะ
<laughs> เออจริง
คือข้อมูลมาพร้อมแล้วนะฮะก็ตัดสินใจได้ว่าเธอผ่านหรือเธอไม่ผ่านได้ง่ายขึ้นนะฮะได้เร็วขึ้นนะฮะ
ครับ อืม
ก็สำหรับ EP นี้นะครับไว้ประมาณนี้ละกันนะครับ ถ้าใครฟังแล้วชอบนะฮะแล้วก็มีเพื่อนหรือตัวเองเนี่ยมีเพื่อนของตัวเองอยากจะทำ MINI App อยู่สนใจเขามี LIFF อยู่แล้วอยากจะอัปเกรดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
อืม
แล้วก็ Subscribe ในช่องทางที่คุณกำลังรับฟังอยู่ด้วยนะฮะ พวกลิงก์ต่างๆที่เกี่ยวข้องเดี๋ยวเราจะใส่ไว้ใน description ด้วยนะครับแทนนะฮะให้ทุกคนได้ไปดูกันนะฮะ
ได้เลยครับพี่ จัดไปครับ
ก่อนจากกันไปนะครับก็ณวันที่เราอัดนะฮะ โอไมครอน ยังไม่เข้ามาในประเทศไทยนะฮะก็อยากให้นักพัฒนาแล้วก็ผู้ที่ฟังเราอยู่ทุกๆคนนะครับ
ครับ อืม
Universal Prevention นะครับปกป้องตัวเองรอบทิศทางเท่าที่จะเป็นไปได้เลยนะครับ
อืม ครับ
รักษาสุขภาพด้วยครับจนกว่าจะพบกันใหม่สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม